เอ้ามาโดนเพิ่งมาเม้นเหรอ มาเม้นว่าอะไรอ่ะ มาเรามาคุยกันผมทดเวลาให้แล้วกันอีก ให้อีก5 นาทีแล้วกัน ถึง50แล้วกัน เสื้อจากร้านไหนครับ เสื้อไม่รู้ครับพี่เขาซื้อให้ พี่แฟนคลับเนี่ยนะครับ ครูเพลง ครูมินี่คิดถึงคิดถึงเหมือนกันคิดถึงเหมือนกันแบบว่า เดี๋ยวไว้มีโอกาสจะไป Social with Dancing ด้วย พ่อเล่นกล้ามมาเนี่ยแก้มขึ้น เดี๋ยวเสยให้หรอกน้องเลย หลอกหลอกหลอกล้อเล่นล้อเล่น แรงมาก ทำผมแบบไม่ใส่ product ชอบไหมครับพี่ปอนบอกชอบมากเลย product วันนี้คือแบบว่า เมื่อกี้คืออาบน้ำแบบ คือแข็งมากอะผมอะ ตอนนี้เริ่มแห้งละ พ่อมีเหนียงไหมวะ ก็ คนเรามันก็ต้องมีบ้างแหละเนาะมันจะให้ไม่มีมันก็ไม่ได้ยังไงเอ่ย โอ๊ตลิซึมบอกว่าเด็กดื้อต้องโดนอะไร เด็กดื้อโดนกูตบเลยแหละมึงอะ โหดไหมโหดไหมเราเล่น ฝนตกแน่นอนไม่ฝนตกเปิดพัดลมไง คือประหยัดไฟ เข้าใจปะให้เราเปิดแอร์ปะล่ะ เพื่อนก็แซวเก่งเกินแต่ละคน ถ้ากินก่อนมันจะโกรธป่าวะหิวแล้ว อีก4 นาทีคุยอะไรกันดีเร็วเราแบบว่า อยากให้ทำทอล์กในทวิตบ้าง อยากทำครับจริงอยากทำแต่ว่า คือตอนนี้กลัวไปหมดกลัวทำแล้วแบบ คือทำก็โดนด่าไม่ทำก็โดนด่ามันแบบ คืออย่างนี้แล้วกันถ้าสมมติว่าถ้าเกิดผมครั้งหน้า ถ้าเกิดผมทำปุ๊บแล้ว โดนด่าคือ ครั้งสุดท้ายนะโอเคปะ แบบทำแล้วต้องไม่งอแงคือมันต้องเข้าใจเราด้วยในกรณีที่แบบ คือเห็นอย่างพี่วอก็แบบมีโดนบางกลุ่มที่แบบตอบให้มันทั่วถึงอะไรเงี้ยซึ่ง คือก็ต้องใจเขาใจเรานิดนึงอ่ะมัน คนคนเดียวมันทำทั้งหมดไม่ได้อ่ะผมเห็นปัญหาแล้วก็แบบไม่อยากโดนอ่ะ ก็ถ้าเกิดสมมติว่าสัญญาว่าจะไม่ว่าก็จะทำ แต่ถ้าเกิดว่าผมก็ครั้งสุดท้าย ก็ตามนั้นเนาะ พี่วอเล่นเปียโนอยู่ข้างบนครับ ถ้าไปไลฟ์ใกล้ๆเดี๋ยวจะแบบ จริงนี่แอบไลฟ์นะแบบว่า <laughs> รอคนไม่อยู่บ้านแล้วค่อยไลฟ์มันเขินอะ มันนั่งไลฟ์คนเดียวแล้วมันเขินอะ พี่เซมาไลฟ์ด้วยหน่อยดิไม่มีอะไรจะพูดอะแบบว่าช่วยคิดคอนเทนต์หน่อย พี่เซจ๋า ตอนนี้นะครับที่บ้านมีพี่พร้อมเล่นเกมอยู่นะครับพี่บอลเล่นเปียโน บอลอาบน้ำครับ ใช่แล้วส่วนตัวผมก็มานั่งไลฟ์ ส่วนที่เหลือหายไปไหนก็ไม่รู้ครับ มีเสียงเท้าแล้วใครมา อ้าว เฮ้ยคนดูเยอะอยู่นะจริงว่าไม่เคยเยอะขนาดนี้มาก่อนเลยนะตั้งแต่ไลฟ์ แบบว่าต้องกราบสวัสดีทั้งหมด 40,000 48.9K ด้วยนะครับ ใครมาวะ ใครมา เย้ เขาเรียกร้องกลับมาดิ
ไปอะไรอะ
เขาบอกว่าให้มาไลฟ์ด้วยกันหน่อย อันนี้คือสัญญานะครับเป็นสัญญา ไลฟ์5 นาที
เฮ้ย
เย้เฮ้ยจริงๆก็ครบ5 นาทีแล้วไปได้ปะ ไปแล้วเด้อ
หิวปีวัยรุ่นอะไร
พี่เชเป็นคนคิดคอนเทนต์ให้นะครับคอนเทนต์พูดถึงซีรีส์เกาหลีที่ดูล่าสุด ชื่อเรื่องอะไรวะ ไม่รู้ชื่ออ่ะไอ ที่เป็นการ์ตูนอ่ะที่กำลังดังอยู่ตอนเนี้ย Beauty ใช่ไหม ได้เพื่อนเล่นเกมเดี๋ยว ดึกๆเดี๋ยวเล่นขอกินข้าวก่อน เฮ้ยเพลงไปไหนวะ รีวิวหน่อยรีวิวเฮ้ยจริงมันสนุกนะรู้สึกว่าดูแล้วก็สนุกดีอะแบบ นางเอกน่ารักมากเลย พระเอกพระรองก็ หล่อเกิน อ่า อยู่ทีมไหนอ๋อผมอยู่ทีมนางเอกครับ ทีมหยิ่นครับกับนางเอก แต่ผมจะเป็นตัวละครเสริม อ่ะได้เพื่อเป็นการแบบว่า แบบทดแทนที่มาไลฟ์5 นาทีช้าเดี๋ยวรอไอบอลมาเราค่อยเลิกละกันเด้อ รีวิวชาอึนอู เอาจริงป่ะ เฮียหล่อชิบหาย หล่อแบบพระเจ้า พระเจ้า มองไปก็ได้แต่แบบ หล่อคำเดียวคือแม่งโคตรหล่อ ทำไมเขาหล่อได้ขนาดนั้น คือพี่โน้ตป้ายยาคือแบบหล่อจริงหล่อแบบพระเจ้า เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วต้องไปแล้วนะ เอ๊ได้กินข้าวแล้วโว้ย
นี่คือไลฟ์อยู่เหรอ
เออกูจะปิดไลฟ์แล้วรอมึงอะ เอ๊ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย See you later see you later
안녕하세요 โอ้ยแล้วดูผมกูดิ
see you later
안녕하세요
안녕하세요 さよならบ๊ายบาย
โตโยต้าซัมซุง
괜찮아
คาวาซากิ
เย่
โนบิตะไจแอน